เกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าแต่ทุกอย่างสมจริงขึ้น อัปเดตนกฮูกปีศาจเอาละครับ เปิดมาก็อย่างที่เห็นเลย แค่เอาปกเกม เก้าสิบเก้า วันที่เป็นรูปนกฮูกไปทำให้สมจริงเนี่ย ก็กลายเป็นนกฮูกสุดหลอนไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ my god นี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับเนี่ย เอาเป็นว่ารูปแรกมาลองแบบว่าตอนที่มันปิดหน้ากันไฟฉายก่อนดีกว่าครับผม ปิดหน้าไว้แบบนี้น่าจะไม่น่ากลัวมากเท่าไหร่ โอ้ my god ใจเย็นวัยรุ่นไหนบอกปิดหน้าไงทำไมพอ generate ออกมาแล้วเปิดหน้าชัดเจนขนาดนี้เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราเอารูปที่เห็นหน้าชัดๆมาทำให้มันสมจริงขึ้น มันจะออกมาน่ากลัวขนาดไหนครับเนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันนกฮูกธรรมดาหรือเปล่า ไงพอเห็นหน้าชัดๆแล้วมันไม่น่ากลัวซะงั้นดูไปดูมาน้อนก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวลองใช้รูปในตอนที่มันฆ่าเราดูนะครับเห็นหน้าชัดๆเหมือนกันน่าจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่โอ้โหไม่น่ากลัวก็แย่แล้ว อันนี้ยังหลอนเลยครับผมโอ้โหหลอกให้ตายใจนี่หว่าเอาแหละมาลองรูปสุดท้ายกันดีกว่าครับผมแต่ก่อนจะไปดูแบบสมจริงกันเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับถ้ากดกันเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูอีกผมคิดว่ารูปนี้แบบสมจริงน่าจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะผมคิดว่าท่าทางในรูปนี้มันเหมือนบีม yeah boy อยู่นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
Yeah boy I'm out bro เฮ้ยไม่อยู่แล้วครับน่ากลัวเกิน